สวัสดีครับ เจอช่องของดีแชนแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา ปลูกขยายพันธุ์อโกลนีมาครับ พวกตระกูลเศรษฐีต่างๆนะครับอโกลนีมาชอบวัสดุปลูกที่โปร่งๆหน่อยนะครับ วันนี้ผม ปลูกใช้อุปกรณ์ 2 ตัวนะครับ คือ กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าว อันนี้เราแช่น้ำมาแล้วนะครับ แช่น้ำมาอย่างละ2 คืนนะครับ ผมก็ผสมอัตราส่วนประมาณ2 ต่อ 1นะครับ2 ต่อ 1 กาบมะพร้าว2ส่วน ขุยมะพร้าวส่วน1ส่วนนะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับ วัสดุปลูกแค่นั้นเองครับ ขุยมะพร้าวนะครับ ไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แล้ว แล้วก็เราจะปลูก นะครับ จัดกระถางให้เหมาะสมกับต้นไม้ครับ ต้นไม้ของผมต้นนี้ โกลนีมาก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ผมจะใช้กระถางแค่8 นิ้วครับ นำวัสดุปลูกลงมาได้เลยครับ ประมาณ1/3นะครับ1/3แล้วใส่ต้นอโกลนีมาลงไปครับ ใส่ลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ใส่อุปกรณ์ ที่เราเตรียมไว้อุปกรณ์ปลูกวัสดุปลูก ใส่ลงไปเต็มนะครับ แล้วก็จัด ให้มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงๆครับ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ทำคนเดียวครับถ่ายเองทำเองครับ ก็ทุลักทุเลนิดหน่อยครับ ก็กดลงไปให้แน่นนะครับ กด วัสดุปลูกลงไปให้แน่น เว้นพื้นที่ไว้สำหรับ การ ใส่ปุ๋ยนิดนึงนะครับ อย่าลืมใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สูตร 13 13 13 นะครับ ลงไปด้วย ประมาณสัก 10 ถึง 15 เม็ดนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับ การขยายพันธุ์อโกลนีมา เกือบทุกสายพันธุ์นะครับ ใช้วิธีนี้หมดครับ ไม่ยุ่งยากอะไร วัสดุโปร่งๆแค่นั้นเองครับ แล้วก็ เพิ่มปุ๋ยออสโมโคสสูตร 13 13 13 ลงไปนะครับอโกลนีมาของเราก็จะสวยนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ